เอิ้นไปได้แต่ตอนยังบ่ได้เอากัน
เอิ้นบอกก็
เออเตอ
แน่ เว้าเกิ่ง
เอิ้นพ่อลุง
ลุงเกิ่งบ่
พอรู้
ลุงเกิ้ง
โดย
เออ
ตกหลุมรักบ้าวเกิ้ง
เด็กกี้เนาะ
เพิ่นว่านะเพิ่นเล่าถึงฟังนะไปงานดองแล้ว บ้าวเกิ้งแล้วยอกว่า ยอกว่าโอ้ยคืองามแท้ผู้สาวน้อยยอกไปยอกมาแล้วมักบ้าวเกิ้ง
อื
อืม
อ่านี่
ม
น้อยเกิ้งเนาะ
โดย
เป็นแนวนั้นเนาะ
จ้าปะอืมจ้าภาษาเด้อ
ลง หลงรักนะ
จ้าภาษาคือปือเด้อเด้อ เบอร์บ่
ว่าหยังน่ะ
อาบน้ำมันกินแล้ว
กินข้าวแล้วอาบน้ำ
อืม
กินข้าวแล้วอาบ
เออ
ใช่ยะล่ะ
น้ำ
เอ
เอ
อกินข้าวแล้ว
อ
เจ้าหู
ข้าวแล้วอาบน้ำ
แม่นบ่น้องลอย
โดยแม่น
อาบน้ำแล้วก็นอนมันนี่เนาะ
นอนเนาะ
ไม่เท่านั้นแล้วเวียกเพิ่นเด็กน้อย
ดิน
นอนดินอยู่กินข้าวแล้วก็นอน
นอนดิน
เอาแล้วนะเอาจากสิบคลิปก็ได้
คลิปคลิปจะได้กำลังได้คลิปหนึ่งสิเอาสองคลิปเนาะ
สิเอาสองคลิป
แล้วสิออกไปกันได้เข้ามาบัดนี้เนี่ยต้องซื้อหมักแตงมาฝากน้องลอยพร้อม
แม่น
อ๋อที่เธอ นี่เด้อพี่น้องอาหารของน้องเพิ่น
เขา
อุ้ยหล่าเบิ่งข่อยให้จ้าง หล่าน้อย ไอ้กึ่งนี่เป็นพ่อลูกอ่อนได้นี่ เนาะ
แม่น
แม่นบ่
แม่น
อยากเข้าเฮงเลย
อยากทองแห้ง
โดย
ถึงกับอึ้งเลยแบบนี้
อึ้งเลยกู ถ้าเป็นพ่อลูกอ่อนได้เกิน
ปกติคันเราบ่อยู่นะเจ้าบ่น้องลอย
ค่อยแล้วปอนเอง
ป้อนได้
โดย
เออ
ค่อยแล้วปอน
ถือว่าเปลี่ยนกันพ่อน้องแพทย์
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันนั่นนี่
บ่แม่นเนาะมีแต่เราป้อนอย่างเดียว
อืม
บ่
บ่แม่น
ค่อยเข้าใจผิด
ใส่เจละ
ไม่ซ้ำ
ค่อยเข้าใจผิดว่าให้แต่ไอ้กึ่งป้อน
ใส่เจ
บ่อันนี้
บ่แม่น
ไปมัน ก็ทหารแล้วไปยาม
ไปยาม
ไปยามไปยามเลยเมีย
อืม
เออ
ได้ก่อน
คอยเละพอน
จะป้อน
อันนี้มันอยู่ซื่อๆแบบนี้ให้มันป้อน
อืม
แล้วเว้ามันแม้ค่อยเว้านะ เพิ่นแล้วว่าให้
เพิ่น
เพิ่น
ให้เราป้อนแล้วว่า
ให้ลาวให้
โดย
ว่าผัวเนาะน้องไอ้กึ่ง
เพิ่น
แม่น
เห็นว่าเป็นเราถึงกับบ่แม่นที่ เว้ามัน
แม่นอยู่ดอกอันเจ้าเนาะแต่ว่า
เออ ภาษา เอฟ ซี เด้
เอฟ ซี เพิ่น
โดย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 
ผู้พังเพิ่นจังว่าให้ดูดีแหน่ให้สุภาพแหน่หั้นนะ
เอากันนะ เยอะ
เว้ายาคูเด้ว่ามันกันบ่
บ่
อยากรู้ว่าแนวใด
เออ เพิ่นบ่
เด็กคน
เดี๋ยวว่ามันได้บ่ยาคูบาปได้เนาะ
โดย
เออไอ้เกิ้งว่าจะครูว่าแนวใดไอ้เกิ้งว่ากับยาคู
บาปแล้วขอยานบาป
เรากันอยู่ครู
ฮะ
เพิ่น
เพิ่นเนาะ
โดย
อ่า
อ๋อ
เราก็ไอ้เกิ้งกับเพิ่นคือกันเด้อ
โดย
ที่รักเหรอวะ
เคยเว้าว่าที่รัก
บ่เคยเว้า
อ๋อ
เออ
เฮ้ยเหรอบ้านข่อยเฮ้ยเด้อเนาะ
บ้านคอยบ่เคย
เออ
เฮ้ยเกิงน่ะ หนุ่มเกิ้งบ่าวเกิ้งนะแต่กี้เอาแต่กี้
ป๋อหนุ่ม สามนิ้วเลยหนุ่มเกิงเฮ็ด
แต่
สิหมดแล้วเขา
แต่กี้เอิ้นบ่าวบ่บ่าวเกิ้งบ่
ยังละ
บอก
เอิ้นไปได้แต่ตอนยังไม่ได้เอากัน
เอิ้นบอกก็
เออแต่
แน่
เอิ้นพ่อลุง
เมาเกิง ลุงเกิงบ่
พอรู้
ลุงกึ่ง
โดย
เออ
ตกหลุมรักบ่าวเกิ้ง
เด็กกี้เนาะ
เพิ่นว่านะเพิ่นเล่าถึงฟังนะไปงานดองแล้ว บ่าวเกิ้งแล้วหยอกว่าหยอกว่าโอ้ยคืองามแท้ผู้สาวน้อยหยอกไปหยอกมาแล้วมักบ่าวเกิ้ง
อื
อืม
อ่านี่
ม
น้อยเกิ้งเนาะ
โดย
เป็นแนวนั้นเนาะ
จ้าปะอืมจ้าภาษาเด้อ
ลง หลงรักนะ
จ้าภาษาคือปือเด้อเด้อ
ว่าหยังน่ะ
เด้อบ่
อาบน้ำมันกินแล้ว
กินข้าวแล้วอาบน้ำ
อืม
กินข้าวแล้วอาบ
โอ้
ใช่ยะล่ะ
น้ำ
เอ
เออ
อกินข้าวแล้ว
เจ้าหู
ข้าวแล้วอาบน้ำ
แม่นบ่น้องลอย
โดยแม่
อาบน้ำแล้วก็นอนบัดนี้เนาะ
นอนเลย
เบิดเท่านั้นแล้วเวียกเพิ่นเด็กน้อย
ลิ้น
นอนดิ้นอยู่กินข้าวแล้วก็นอน
นอนลิ้นอยู่
อืม
เด็กน้อย
โดยโดย
แล้วก็ไห้
แจก แจกไปเด้อ
ให้กินนมแล้ว
ก็เบิดส่ำนั้นเวียกน่ะ
แจกขี้เสียพอเด้อ
โดย
แจกไปจมเปือเด้อ
นั่นเด
อ๋
้
แจกไปจมเปือเด้
อ
อิ่มแล้วบ่ข้าวหันอิ่มแล้ว
อ อิ่มหรือเปล่า
อิ่มได้ยังได้เบิด
อิ่มแล้ว
โอ้ยาย อ๋อ
คือบ่กินให้เบิดโลด
บ่บ่
มันอิ่มแล้วก็พอเด้อย่าไปคุมให้หลานน้อยกินหมด
เอาอยู่ทนออกเนาะ
แม่นเนาะสิทนเนาะ อันนี้มุมวับมุมวับ
พอแล้ว
เอาละฮะ
ไอ้กึ่งนี่ถือว่าเป็นพ่อบ้านที่ดีได้นี่
เออ
ต่อไปเพิ่นสิตั้งเป็นพ่อบ้านพวก
ข้อยหาสิเห็นคลิปอันนั่นแหละไอ้เกิ่งถือปืนน่ะ บ่เกิ่ง
อืม
ปืนอยู่ไสปืนน่ะ
สิเฮ็ดอีสังถามเลยปืนเนี่ยปานอีก
จะเชื่องไว้เนาะไอ้เกิ่งเนาะ
ว้าย
เสื่องไว้แล้ว
มาเนี่ยถามถามหันถามนี้ไม่ต้องถามนะ
ไอ้เกิ่งฮ้ายแล้วบัดนี้
นะ
ตั้งน้ำบ่
ชีวิตข้อยว่าเจ้าบ่ได้เป็นทหารบัดนี้ข้อยเห็นปืนแล้วเจ้าเป็นทหาร
อืม
เป็นทหารเนาะไอ้เกิ่งเนาะ
ปกสเนาะ
เออเป็นปกส
ปกสนี่ต้อง ต้องมีปืนนะ แปลว่าขั้นทักษาปืนบ่กุ้มเขาก็จับหัวเจ้าของอีก
จับแล้ว
นี่ผู้นี้เลยเป็นสุดยอด
น่ะ
เราก็เป็นกปชคือกันเด้นี่
เขาจะ
นาน
ไปปกส
ปกสปกส
<laughs>
<laughs> เฮ้ย
ปกสหากิน ยิงนกตามบ้านแล้วข่อย
เอาเป็นยังน่ะ
เราว่าจะกินลูกเนาะ
<laughs>
<laughs> อ้าปากกว้าง
เละละอ๋อ
เออเออทำความสะอาดให้ลูกวะ
แม่น
เออ
ละนะ
นะกันไหม เออ
เออ
อย่าถ่ายชื่อนี่ฮ่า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 
บ่ให้เนาะ
บ่ให้
มันกินอิ่มแล้วมันบ่ให้
ยังแหละ
เก้
บ่ให้ว่ากันกินอิ่ม
เต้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 
อยู่นำคอยแบบนี้แหละ บ่ให้ คอยบ่ได้ลำบากได้เลี้ยง
เออ
เออ
อะโ
ลูก
ลูกสำลักแล้วฮะ
ป
กินอิ่มแล้วมันนอน นอนเซโอ
เนื้อว่าเด้อ
อาบให้ลูกเลยได้ไหม หรือว่าอาบบ่
บ่
ว่าไปเช็ดตัวให้ลูก
เชื่อหันโอ้เปียกมา
เปียกไว้ละเสือ
แกเอาแกเอาเชื่อ
แก้ให้ลูกแก้ให้ลูก
เออ
ให้เราแก้เสื้อให้ลูก
โหดโหดโหด
เสื้อให้ลูกก่อนพอแพทย์ อย่าไปถ่ายเอาเรา
อ่ะเอาเอาแก้แล้วเจ้านะไอ้เกิ้ง ดูว่า
ให้พรได้
ให้น้องลอยกับพร
เจ้าต้องเป็นลูกน้องของเมีย
เนาะนั่นลอย
โดน
ไอ้เกิ้งเคยอาบน้ำให้ลูกอยู่บ่
อ่ะ
ไม่อายะฮะ
ฮะ
อายะ
อย่าเลย
อายะแล้วแล้วเท่าไหร่
โอ้
อะไรก็ชอบอายะเอ๋ยเอ้ยชอบอายะเอ๋ยจะเลิกเอาเนื้อเปล่าเอ้ย
เราหนาวนะฮะ
เมียงน้ำลูกบ่
อายะบ่ลีมันสิหนาวบ่
เสื้อ
มีแต่มีจังหอนอย่างเดียวแล้ว
ก็ จะฮ้อนอย่างเดียว
เพราะ ผมเคยเห็นคนเด็กน้อยนี่จนเหือเตะเหือแตน
หนาวเด็กน้อยหนาว
บ่ บ่หนาวลูกคนคู่คน
เว้าบ่ได้เนาะเว้าบ่เป็น
โอ้ยเจ้าต้มแล้วผมให้มันมันต้มนี่
มันเฮาบ่มันให้บ่
มันให้มันนั่นเบิ่งเหือเต็มหมดหัวนี่
อื
เออแสดงว่าเราเป็นคนบ่ค่อยฮ้อน
ม
ที่น่ะที่โยน
เอาเจ้าอายุนั้นนะอายุโยนนะ
เอาย่อละ
เออเจ้าอายุนั่น น่ารัก
นี่แหละพี่น้องกันเนาะ
จริง
น้ำฝนนั่น
จริงจริงจริงจะจะจริงจริงจริงจะจริงจริงเอ้ยจะ
ชม
อืม เจ้าเจ้า
เดียว
อ้าว
เจ้าอ้าว
ไอ้เกิ่ง
จักหยอกลูกเนาะ
อยากหยอกลูกเพิ่น
ไอ้กึ่งนะ
ไอ้เกิ่ง ไอ้เกิ่งก็นั่งลอย
จึกจัก จึกจึกจัก
งาน
นี่พี่น้องเลย
แจ๊ก จึกจักจึกจักจึกจึกจักจึกจักจึกจึกจักแต่
อืมเปลี่ยนเสื้อ
พระดิงตังพระดิงดิงดิงยิงยิงยะยิงยิงเด้
เชื่อมันประหยัด
บิตะกันเด้ออีไอ้ไอ้สนะอันก็นะ
เอากินข้าวแล้วบ่ได้ไอ้เกิ่ง
กินข้าวแล้วก็นอนเลยลูกเด้อ
อ้าวบ่แม่นบ่กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขา เฮ้
ไอ้เหี้ย
ย
เอาสูตรว่าได้ใช้บาทเด้
สูตรไผ่เลย
เอ้านี่นั่นเลยก่อนเข้าลูกแล้วแล้วกัน
ก่อนเมมันต่อ
กินข้าว
เอ้ย
<laughs>
เออ
ลูกรับแล้วก็แม่มันต่อดิ
ก็แม่มันต่อ
จีเดี๋ยวพ่อด้วย
กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขาลงมาหาสองขาโอนต้น
ปะไปนั่นเจ้าไป
ได
เอาแล้ว
้
เออ
อ่ะวิอะไรวิ ฮึบครึ่งหนึ่งฮึบครึ่งหนึ่ง
เด
กินบ่ได้บ่ให้กิน
้
เออ
ข้าวนอนบ่หลับบ่ตับกินบ่อยจ่อยจ่อยก็บ่น้อยกินขี้
เอ้า เอ้าไอ้เกิ่งสร้างว่าวแท้ เฮ้ยกล่อมลูกคักเลยเกิ่งเนาะ
แม่นอ้าวบาทนี่เอาอีกจักหน่อยเนาะ
แม่นอีกจัก
เป็นได้ปกตินี่
ห้านาทีหกนาที
แบบนี้นี่ อันนั้นอยู่บ่
เนี่ย
ขนมจีนบ่
ครับ
แซ่บบ่ขนม
จับอ่ะ เอ้าป้อนนะ
ยันเรายันพี่กำป้อนนะ
เอ้าจ้าเลยออกมา
แล้วจิป้อน
คันเรากินแล้วเราผิดกรรมนะจะเฮ็ดได้
เออ
บ่ผิดบ่จ้ะวะ
ไอ้เกิงว่าบ่ผิดดอกว่ะ
กินแล้วนะ
อืม
อืม
กินเอาดมคือลีจริง
หอมบ่
โดย
อดบ่ได้แล้วตอน
เออ
ๆยา
อ๋อ
กินทะละน้อยได้ยินว่าเพิ่นว่าหั่น
แม่นซีเบิ่งเทื่อละน้อย
ทีละเนี้ยทีละน้อยถ้ามันผิดก็มันผิด
เฮาคอยกินไปเรื่อยๆเนาะ
คอยกินไปเรื่อยๆไม่แม่นว่าสิ
เห็นยังสิ
จะน้อยกินไก่ตัวเก่า
<laughs>
จะน้อยไก่
เออ
จะน้อยไก่สิมีลูกมาแต่เช้า
มีบ่เคยมีบ่คนผิดกรรมอยู่บ้านจ้ะแบบผิดแฮงๆนะ
ผิดแห่งๆมี
อืม
พี่จนเสียแบบนี้นะ
มี
มีกันเนาะ
นี่ถามมันเมียข่อยนี่
เออ
ผิดกรรมคือกันแล้วเนาะอันลูกนะฮะกินเนี่ยฮะ กินหน่อไม้อันนั้นเนี่ย
กระชะบ่
ว่า
จังไผไทบ้าน
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่บ้าน
ไม่ใช่ว่า
มันจะไปช่างเฮ็ดได้ผิดกรรม
อันนี้กายมันผิดแล้วนี่มันวิทย์
ปลาข้อแห่งผิดกรรม
ปลาคอเนาะ
เนาะ ปลาข้อตาเดียวเนาะ
บอกไปแล้วรู้แล้วไล่
ก็ไปเรื่อยๆเรื่อย
บ่แล้วคัน คันปลาข้อสองตาบ่ผิด มันปลาข้อพิการปลาข้อตัวเดียวอะ
ๆแล้ว
ย่าจีใช่
ได้รู้รู้อ้ายจะบ่
อ้ายนะ
บ่
บ่เฒ่า
อันอันมอเตอร์ให้เจ้ามาสัมภาษณ์ได้ปะ
เออ
เออแล้วแล้วเป็นคนมักหยอกกันนี่เราก็เนาะ
อืม
เนาะ
คือไอ้เกิ่งนี่แหละเราก็
ไอ้เกิ่งนี่มีหลานสาวบ่
มี
หลานสาวเป็นผู้สาวนี่ได้
มี
อยู่ไสดอก
เราไปน้ำนาวอ่ะเจ้าอยู่ไส
ค่อยสิสัมภาษณ์
จักปีจักปี
หาผู้บ่าวให้เรา
เอาบ่
อ้าวไปถามเฮาแม่นลูกข่อยเฮ้ย
บ่าว เออ
กินข้าวแล้วบัดให้แล้วนอนเลย
เออ
โอ้เลียปุ่มมือเพิ่นแซ่บด้วยฮะ
เออ
น้องลอย น้องลอยแซ่บบ่จักถามเมียดูไอ้เกิ่ง
เอ็มบ่
แซ่บ
อืม
เออแซ่บ
เราเละจัง
แอมบ่บอกกันว่าแซ่บ
แอม
แม่น
อิ่มบ่อิ่มบ่บ่
แซ่บ
อืม
แอม แซ่บแซ่บหลาย โอ้น้องไอ้เกิ่ง
ธรรมดา
ไอ้เกิ่งธรรมดา
เบิ่งค่อย เบิ่งค่อยสิโทรหาอัน ลุงเจ้านี่ จำชื่อเบอร์บ่
เยอะ
ค่อยเบิ่งก่อน
เจ้าเจอวะ
มันบ่ชื่อได้อค่อย อะล็อกไว้ได้เบอร์เบอร์เนาะ
อู้ของไอ้เกิ่งนี่นี่
ต้องดี
นั่นนั่นนั่น
อาติอาติอาติไอ้ไอ้บิเจ้
เออนางร้อยเอาลูก
เก้าสามหนึ่งเอามาในโทรศัพท์นะสิโทรลองเบิ่งนี่ เก้าสามหนึ่ง
เอ อ
อาตินะ
อืม
เออ
จงโดนมา
นี่
อาตัวชื่อมาจะรู้
เท่าคำว่าติด ก็ยังบ่ติดซ้ำ
อืม
อืม
อ้าวเป็นหยังวะ
หนา
ศูนย์สามศูนย์เก้าแปดสี่ศูนย์เก้าสามหนึ่ง ศูนย์สามศูนย์เก้าแปดสี่ ศูนย์เก้าสามหนึ่ง
โอ้จำง่ายเนาะเบอร์เนาะ
โทร
สุดยอด
ข้อยเรียนจบปริญญา ปริญญาโทจัตวา บ่เห็นติดนี่ เราเอาเบอร์กี่ตู้ให้กันมั้งนี่
เขาโทรอยู่พุ่นก็บ่ติดนะ
บ่มีสัญญาณบ่จ๊ะ
เออ
แล้วอันยาวปิดไว้หรอให้ช่วยจับ
ปิดเครื่องมาจ้ะ
เอ้ย
เครื่องผมบอกว่าปิดเครื่องจ้ะ โทรติดคนต่างประเทศผมบอกนี่
sorry sorry เนาะ
อ่า โทรไปไหนไม่ติดคนต่างประเทศ
ไป
Sorry
โทรหา พ่อน้องแพทย์ได้นี่
sorry sorry
ชื่อบ่เบอร์
บ่โทรก็ยาพอน้องแพะ
โทรแล้วนะ ใส่หันรถมือหัน เอาเวลาเฮามึกยามใดเฮาโทรกลางคืนยามนั้น
คือเวลากินฮอดเพิ่นได้
แม่น
เออ <laughs> แล้วจะทำอะไรโทร
เวลากินฮอดโทรแล้วนะ
เรากินข้าวอิ่มแล้วยังให้เรากินปูปี้อยู่บ่น่ะ
เออ
แม่น
ปูปี้
กินปูปีแต่ก็นอน
นั่น
อืม
ผู้ปี้ว่าเจ้าอื่น
แอน
เออเหนื่อยจ้ะ
ลูกกินบ่เบิดให้พ่อกินต่อ <laughs> พ่อกินข้าวกินข้าวกันหนาเนาะ
เออ เออ หวานไหน
จำไว้แล้วมันสิบูด
เนาะหวานได้เอ็นเขาลูกเนาะ
แม่น
เขายำหมู
เว้าบ่สร้างได้เอ้า พ่อลูกอ่อนนี่เพิ่นเว้านะบางคนเมียอวบเมียตุ้ยนี่เนาะบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อได้
อืม
เพิ่นว่า กินนำกันกับลูก
ก็เคยเลยบ่
เออ
เอ้ยกึ่ง
โอ้ยเก่ง
เว้าหยอกไอ้กึ่งพี่น้องเนาะ
อ่า
จะไปญาติลูกกินบ่ได้ได้เก่งเอ้ย
เอ้ามื้อ คันเจ้าว่างแล้วข้อยสิให้เจ้าพาไป เบิ่งดินเบิ่งดอนนะบัดนี้จังบัดเฮิงเติบพุ่นเนาะ
โดย
เริ่มเติบพุ่นแล้ว
เทื่อไอ้ลาวบ่เข้ามาเฮาจังจังไปคันคันไอ้ลาวเข้ามายังว่าเรา มาถ่ายคลิปเนาะ
โดย
เราคือนานมาแท้ปกติเรามาแล้วจำนี่
บ่มาแล้ว
เที่ยงแล้ว
โอ้ยเราก็ยังถ่าย
บ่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 
บ่เห็นบ่มีเฮือนงานสวน
บ่เห็นอยู่ในสวนจ้ะ
บ่เห็นบ่ อ้าวเขาสิอันทางน้ำมื้อนี้
เจาะน้ำเจาะแล้วมีแต่รถเจาะ
ไผว่า
มีแต่ละเจาะนะฮะ
เห็นในรถน่ะ จะเห็นรถเจาะบ่
เออเจาะน้ำ
ไผเจาะ
บ่เป็นใช้ได้อยู่
บ่ยังใช่บ่เจาะ
แม่นไผเว้าวานนี่
ก็ได้ยินนะ
มีไผ
ได้ยินอายเพิ่นบอกเจาะน้ำให้
อืม
ราคาเท่าเจาะน้ำ
ราคาฮะ
อ๋อ
หกพัน บาท
เออถูกเนาะมีรถเนาะในนี่เนาะ
อืม มันอยู่ใกล้เนาะ
มีรถอยู่ใกล้กับมันจอบ่ยาก
อยู่บ้านเจ้าดิจักพัน
บางบ่อนก็หมื่นบางบ่อนก็เก้าพันบางบ่อนก็เจ็ดพัน มันแล้วแต่บ่อน คันขึ้นไปภาคบ้านค่อยไปแห่งแท็กซี่หมื่นสามหมื่น
อ้าย บ่ฮอดปานนั้นดอก
บอกแล้วเนาะมันว่างยากเนาะ
บางเขตแต่ละเขต
อันนี้คันเจาะอันคันเจาะหูใดนี่ก็หกพัน
รู้ใดแต่ว่าใช้ช่างยั่ว
หูใด แม่น
คันทาง
คันเจาะชื่อๆนี่จักเท่าใดวะ
คันทางไป
พัน สองพันบ่หรือสามพันนี่มุ่งนี่แหละ
ไปสิเจาะให้เจ้าเนาะ
อืม ที่สิถือแท้ไอ้เกิน
เออ คันทางพารานี่ระดับสิบปลายล้านขึ้นเนาะ
อืม
เขาเอานะ เขาก็สร้างได้
นอนเจ้า
รับหรือเปล่าฮะ
มันรับ
รับรับลูกแล้ว
เอาเอาไว้ก่อนเอานี่เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
รับดูแล้วก็แม่มันน้ำบ่
บ่บ่ก็ดอกแม่มันรับอยู่แล้ว
รับอยู่แล้วเอาเอาเอาลูก ฟังก่อนเออ
นี่นะ
ไม่เนี่ยก่อน
ฟังก่อนสิเว้านี่
ครับ
เวลาถ่ายคลิปล่ะ พยายามอย่าสูบยาเด้อ
มันบ่งาม
อ่ะคัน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 สมมุติว่า อันจากสูบยากอกนี่สูบยาอันนี้นี่อย่าปลุกเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยสูบพี่น้องบ่ตีเพิ่นน่ะ
อืม
รถค่ะ
บ่จ่อยบ่
เข้าใจแล้ว
บ่จ่อยบ่น่ะบ่แม่นเนาะ
มาไหม
อืม
โจร
หึ
โจรเนาะ
โจรโหด
ก่อนคุยอะไรนี่น่ะ เออโอ้ปลอกอะไร
อืมคอยทางเรากันได้เนาะ
อืม
นี่น่ะ
มาไปอีก
ก่อนก่อนพื้นที่เราบอก
เอออันนั้นอู้บาดนี่
พี่อะไรเลย
แอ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 แล้วเนาะ
ให้เรากิน
นะ
ให้เรากินนั่นก่อนให้เรากินปูปี้ก่อน
อือ
ให้มันกินอิ่มแล้ว
เออกินแล้วก็จะนอน
จะอ้วยไปพุ่น แล้ว เออ ให้เรากินอิ่มก่อนกว่าเนาะจะให้เรานอนเนาะ
แม่นเบิ้ง
ไปใช้นี่
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
ไปอันน่ะไปเข้าห้องน้ำรวมก่อน
โอ้ หนีไปก็บ่ได้นี่
แม่นปวดแห่งนี้
<laughs> ไปแล้วพี่น้องไอ้เกิง
อ่า
บ่อยู่แล้วไอ้เกิงนี่ ไปแล้วผู้ บ่ไปแล้วผู้
ไปแล้วไอ้กึ่งไปแล้ว
เออ เอาน้องร้อยชุมไอ้ อันนั้นออกก็เด้อบัดนี้เด้อ
มาละเอาไหมไอ้มัน
แล้วสิมาหาใหม่เนาะ
แน่น
อืม ลงมาหลัดสัมภาษณ์ไอ้เกิ้งไปได้จังหน่อยนี่ เอ้าเกือบค่อย
เอาไอ้ไปกันเด้อน้องน้องลอยเด้อ โอ้ยหาเงินทอดพี่น้องเนาะ น้องลอยครับไอ้เกิ้งมันนี่เป็นเนาะ ดอกวันเพลงไปน้ำป้าเอาทำไมพี่น้องเนาะโอ้เห็นข่าวเมื่อวานนี่ตกใจเลยพี่น้องเลย
ออกมา
ไอ้เกิ้ง
โอ้ย
เกลืออยู่บ่มานะ
เรืออยู่
คือจ้อยแท้นะ
โอ้ยใช่จอยมันพีเลยได้เดี๋ยวนี้ได้
มันพีแล้วใครแน่บ่
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เพิ่นจะเอาหุ่งไปตามแน่
เพิ่นเฮ็ดหยังน่ะเอามาหุ้งเนาะ
แม่
หุ่งเพิ่นบ่หุ่งเจ้าบ่
คน
เออเบิ่งกี่ถ่ายรูปมันเครื่องเดียวเดี๋ยวยืนก่อน
เกิ้ง
เอาแบบใด
บ่หล่อจังดิไอ้เกิ่งเนาะ
หล่อลิ
หล่ออีหลีเอ
ว้าวมาร้อจังเลย
ย หล่อแล้วไผน่ะไอ้เกิ่งผู้ผู้ผู้
ไอ้เกิ้ง
เด้พี่น้องไอ้เกิ่ง
ไอ้เกิ้งแซวอยู่ว่าเกิ้งผู้สาวไอ้เกิ้ง
ไอ้เกิ่งว่าเห็นผู้สาว
อย่าเชียวได้เมียบิดหูได้ แม่ผู้สาว
เอาขึ้นไปอันนั้น เดี๋ยวค่อยออกก็เด้อบัดนี้ไอ้เกิ้ง
โดยโดย
มีว่าอยู่ดีไหมแห้งสำบายดีไอ้เกิ้งเด้
สบายดีสบายดี สบายดี
อนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
มี
ไอ้เกิ้งเนาะ ไอ้เกิ้ง
พี่น้องเอ้ยก็ขอให้อ้ายเพิ่น
คนหล่อเนาะ
แม่น
ไอ้เกิ้งคนหล่อ
แม่นเพื่อนชานให้เร็วไวๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ่ะ
แม่น
หลักผู้ใหญ่หรือว่า เอฟ ซี อยากสมทบมาให้เพื่อนชานของอ้ายเพิ่น
เพิ่งพี่น้อง ป้าที่โธ
ต่อมาได้
เป็ดไก่กับหลายแถวนี้พี่น้องเอ้ย
ตามช่องทางหรือว่าตาม
อ่ะพี่น้องบัดนี้เบาลีก็สิได้ขอตัวกันเด้อพี่น้องเนาะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เบาลีคือเก่า เฮ้ยพี่น้องบ่ได้มาหาไอ้เกิ้งมือหนึ่งสองมือแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลยมาเอ้างัว
อยู่ไม่กินหรือว่า สามบาทได้
ชื่อกระต้มขนมแล้วมาฝากหลานน้อยแต่ว่าบ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮาก็พอได้เป็น
บ่เห็นหลานบ่เห็นหลานน้อย
เสียง
จักหลานน้อยไปไส
เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเนาะ เพื่อเป็นซอยแบบเรื่องในบ้าน
น้ำสางนี่ก็นะ
บ่มีถึงขั้นนั้น
สางอยู่
เนาะพี่น้องเอ้ย
เขา
ทีมงานก็ได้
อันนี้
พอได้แต่
มีหมูมากาไก่พี่น้องทานแล้วมีเฮือนมีซานแล้วซื้อเป็ดซื้อไก่ให้เราเลี้ยงก็น่าจะได้อยู่ครอบครัวไอ้เกิงนี่
เหลือ
ซื้อผักซื้อหยังให้เราปลูกให้เราหากินเฮ็ดกินไปอะไรพี่น้อง คนเฮาเนาะ โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เบาลิสิขอตัวเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
เก่าแล้วพี่น้องเนาะ